ยังอยู่กันที่การแข่งขันกรีฑานะครับ และนี่เป็นในประเภทลู่ระยะ 200 เมตรหญิงครับ คลาส T47 แล้วก็คลาส T46 นะครับ ภักจิรพรกากันนะครับอยู่ในคลาส T46 อยู่ในช่องวิ่งที่3ครับ ภักจิรพรของไทยอยู่ในช่องวิ่งที่2และช่องวิ่งที่4ครับศศิรวรรณอินทโชตินะฮะ
ปล่อยตัวมาแล้วครับ
ออกสตาร์ทครับ200 เมตรหญิงฮะ
โอ้โหมา
คลาส T47 46 โอ้โห ดูศศิรวรรณนะกำลังจะรวบนักกีฬาจากอินโดนีเซียนะครับรวบได้ไหม เนี่ยครับโอ้ยิ่งวิ่งยิ่งแรงครับศศิรวรรณอินทโชติ โอ้โหแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาเลยครับ
อันดับ3ก็น่าจะเป็นภัคจิราพรนะครับ1 2แล้วก็3ครับ
เวลาของศศิรวรรณน่าจะ 25.41 นะฮะถ้าดูไม่ผิด โอ้นำตั้งแต่ออกตัว เนี่ยครับเวลาของเธอ 25.41 ครับศศิรวรรณอินทโชติ คว้าแชมป์ในการแข่งขันรายการนี้ไปครองฮะ
นะครับก็ อนุญาตให้ ใส่เป็นเนี่ยครับเครื่องมือสร้างความสมดุลให้ได้เล็กน้อยนะครับ
ภัคจิราพรเองก็ออกตัวได้ดีนะ
ภัคจิราพรนี่อายุ เยอะแล้วด้วยนะครับเนี่ย35 ปีนะครับภัคจิราพรนี่
ดูครับออกตัวมาเนี่ยตอนแรกนักกีฬาจากอินโดนีเซียเหมือนว่าจะมาแรงนะครับ ก็ มาเข้า100
นั่นแหละครับ
เมตรสุดท้ายเนี่ยครับเจอศศิรวรรณอินทโชติแซงแล้วก็แซงแบบแซงหายไปเลยฮะ
ครบ ก็ครบ100 เมตรนะครับแรงปลายนี่ศศิรวรรณเอาไปกินเลยครับ
คำทาพลาทิพย์ from Thailand.